วันนี้นะครับเป็นวันพุธที่ 22 เดือนกันยายนนะครับ 2564 เราจะมาทบทวนต่อในเรื่องของการคูณทศนิยมนะครับ เพราะว่านักเรียนชั้นป .6 เนี่ยจำเป็นต้องใช้เรื่องการคำนวณการบวกการลบทศนิยมนะครับ บวกลบแล้วก็ถ้าได้คำตอบเป็นทศนิยมสามารถประมาณค่าเป็นด้วยนะการประมาณค่าเนี่ยทศนิยมน่าจะเป็นความรู้จากชั้นป .5 มาแล้วนะครับ นักเรียนที่ยังประมาณค่าไม่คล่องนะครับ ขอให้กลับไปดูคลิปการสอนเรื่อง การบวกลบทศนิยมนะครับ เพราะว่าการบวกลบทศนิยม ครูจะบูรณาการความรู้โดยการเชื่อมโยงความรู้เรื่องการประมาณค่าด้วย คือไม่ใช่ว่าพอบวกลบแล้วตอบได้เลยนะครับ พอบวกลบได้คำตอบมาแล้ว สามารถนำคำตอบมาประมาณค่าได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เธอจะต้องทบทวนไว้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อเรื่องของการคูณ ซึ่งครูได้แนะนำว่าการคูณทศนิยมให้ใช้วิธีอะไรครับ จำได้ไหม ให้ใช้วิธีอะไรครับ
คูณเศษส่วน
ใช้ความสัมพันธ์ของ
เศษส่วน
นี่กับ
เศษส่วนกั
ส่วนค่ะ
บ
ทศนิยมค่ะ
ทศนิยมนะครับโอเคนะครับ
นิยม
ครูให้ใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วนกับทศนิยมนะครับ ซึ่งเป็นวิธีหลัก มีบางคนชอบลองของนะนักเรียน ใช้วิธีคูณตั้งคูณมาแล้ว แต่ก็ตั้งคูณเนี่ยไม่ตรงหลักนะครับนักเรียน ตั้งคูณไม่ตรงหลักแล้วมีคำตอบถูก อันนี้น่าคิดนะครับนะน่าคิด แล้วครูเป็นคนตรวจการบ้าน ครูเป็นคนสังเกตลายมือนะครับนักเรียน เป็นคนสังเกตว่าลายมือนี้สมมุตินิพาวดีเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ลายมือดีมากนะครับพอมาอีกทีหนึ่งลายมือตวัดตวัดเนี่ย ครูมองดูเอ๊ะนี่ไม่ใช่ลายมือของนิพาวดีนะครูก็พอจะอนุมานความคิดของครูเองได้นะครับ แล้วเธอลองคิดดูสิว่า ถ้าครูตรวจงานแล้วลายมือเธอไม่เหมือนเดิม จะให้ครูคิดว่ายังไงนะครับ แต่ว่าครูถือว่ามันเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ครูก็จะมองข้ามมันไปในจุดนั้นนะครับ วันนี้ครูก็ จะมาให้นักเรียนดูการคูณทศนิยมในตอนที่2นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนหารทศนิยมเนี่ยต้องทบทวนการบวกลบและการคูณทศนิยมเสียก่อนนะ เห็นไหมครับว่าตัวชี้วัดเนี่ยพูดแต่เรื่องการหารเท่านั้นเองนะ วันนี้นะครับเราจะเน้นเรื่องการแสดงวิธีทำการคูณทศนิยม โดยเน้น การใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วนกับทศนิยมนะครับเมื่อวานจำนวนนับกับทศนิยมนะครับ วันนี้คูณทศนิยมกับทศนิยม เรามาดูนะครับ ตัวอย่างที่ 1 4.9 คูณกับ 5.3 นักเรียนครับ 4.9 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
หนึ่งตำแหน่งค่ะ
1ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่งครับ
5.3 ก็เป็นทศนิยม
หนึ่งตำแหน่งค่ะ
หนึ่งตำแหน่ง
1ตำแหน่งนะครับนะถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเราจะใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วนกับทศนิยมนะก็คือเศษ49ส่วน
10ค่ะ
ส่วนค่ะ
คูณกับเศษ
เศษ53ส่วน10
53ส่วน10ค่ะ
โอเคเศษ53ส่วน10นะครับก็จะคูณแบบนี้นะปกติเราจะตัดทอนใช่ไหมนะแต่ถ้าเธอทำเรื่องการคำนวณทศนิยมเนี่ยเธอไม่ต้องไปตัดทอนนะครับเธอสังเกตให้ดีเอาเศษคูณเศษ แล้วก็
ส่วนคูณ 10
ส่วนคูณส่วน
ส่วนคูณส่วนนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างที่คุณครูแอมเคยสอนเธอไว้นั่นแหละนะครับ เอา49คูณ53ได้เท่าไหร่ครับ บางคนบอกว่าครูครับกระดาษยังไม่ได้อยู่ข้างตัว
2,597
3,597 2,597นะครับส่วนก็คือส่วนเท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
100นะครับ
ร้อย
10คูณ10ได้100เห็นไหมครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับการคูณนะครับไม่เหมือนกับการบวกใช่ไหมถ้าการบวกส่วนเท่ากันส่วนมันคือตัวเดิมนะครับ ห้ามมั่วนะครับนักเรียนเรื่องการคำนวณต้องแม่นยำนะครับนักเรียนครับ2,597นะครับส่วน100คือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่งค่ะ
2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่งดังนั้นคำตอบคือ
ค่ะ
25.97
25.97
5.97
ครับ โอเคนะครับพูดง่ายๆก็คือเธอจะต้อง นำ49คูณกับ53เนี่ยต้องคูณให้มันถูกนะครับต้องคูณให้แม่นนะครับแล้วพอรู้ว่าตัวส่วนเป็น100ปุ๊บก็คือทศนิยม2ตำแหน่งนั่นเองคราวนี้บูรณาการความรู้นิดนึงนะเชื่อมโยงความรู้นิดหน่อยนะถ้าบูรณาการนี่มันจะใหญ่กว่าเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงเนี่ยก็คือเอาความรู้เก่ามาใช้นะ ค่าประมาณทศนิยม1ตำแหน่งของข้อนี้คือเท่าไหร่ครับมีใครทราบบ้าง
26.0
เก่งมากครับ 26.0 นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็คือ 26.0 ต้องประมาณค่าได้นะครับคนที่ไม่แม่นไปทบทวนนะครับ เรามาดูถ้าใช้วิธีลัด คราวนี้เป็นวิธีลัด นักเรียนครับวิธีลัดก็คือเราตั้งคูณโดยไม่ต้องมีจุดทศนิยมก็คือเอา49กับ53ไปทำไมกันครับ
คูณกัน
คูณ
คูณกันนะนักเรียนครับเวลาตั้งคูณนี่คูณแบบจำนวนนับเลยใช่ไหมเธอก็คูณไป เอา49คูณกับ3นะครับมันจะได้147นะครับ เสร็จแล้วก็เอา49คูณกับ5แต่ว่า5นี่ไม่ใช่5ธรรมดานะมันคือ5อะไรครับ 5อะไร
50
50 5 50 50มันถึงได้มีศูนย์ไงนักเรียนเห็นไหมครับ50ก็คือมันมีศูนย์นั่นเองบางคนไม่รู้คุณครูที่เขาสอนมาเขาบอกว่าเวลาคูณเนี่ยต้องใส่ศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมเพราะว่ามันคือ50ครับมันไม่ใช่5เฉยๆนะครับก็จะใส่ศูนย์หนึ่งตัวนะ49คูณกับ50นะครับมันจะได้2,450นะ49คูณ5คือ245นั่นเอง5นี่คือ50ต้องมีศูนย์หนึ่งตัว เห็นไหมครับนะเสร็จแล้วก็นำมันมาทำไมครับ
บวก
ใช่ครับ
กันค่ะ
นำมาบวกกันนะครับนักเรียนครับการคูณเนี่ยจะต้องนำผลคูณของหลักหน่วยกับผลคูณของหลักสิบเนี่ยมารวมกันนะครับมาบวกกันนั่นเองมันก็จะได้ 2,597 ทุกคนดูนะครับอันนี้คือวิธีลัดคือตั้งคูณโดยไม่ใส่อะไรครับ
ไม่ใส่
ไม่ใส่จุด
จุดค่ะ
ใช่ครับไม่ใส่จุดเพราะว่ามันเป็นจำนวนนับที่คูณกันอยู่ แล้วเราค่อยมาพิจารณาทีหลังว่า 4.9 มีตัวส่วนเป็น
10
10 5.3 ก็มีตัวส่วนเป็น
10
สิบ
10ใช่ไหมครับถ้าเรามาดูทางด้านซ้ายมือเราจะสังเกตว่าส่วนเป็น10กับส่วนเป็น10คูณกันแล้วได้
ค่ะ 100ค่ะ
100ใช่ไหมครับ 4.9 ส่วนเป็น10 5.3 ส่วนเป็น10คูณกันเป็น100ถ้า100ก็คือตัว 2,597 ต้องตอบเป็นทศนิยม
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งค่ะ
2ตำแหน่ง เห็นไหมครับนี่คือการมองเห็นจากวิธีใช้ความสัมพันธ์ของเศษส่วนและทศนิยมเอามาประยุกต์เป็นวิธีลัดนั่นเองนะ ก็คือตั้งคูณแบบจำนวนนับแต่ตอนพิจารณาเธอก็พิจารณาแบบนี้แต่ไม่ต้องเขียนลงไปนะครับในสมุดในกระดาษเธอไม่ต้องเขียนลงไปแค่เธอรู้ว่าอ๋อ 2,597 เนี่ย ถ้ามันเป็นทศนิยมเราต้องตอบเป็นกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่ง
2ตำแหน่งนั่นเองเพราะว่า 4.9 1 ตำแหน่ง 5.3 1 ตำแหน่งใช่ไหมครับนะพอคูณปุ๊บเนี่ย10กับ10เป็น100เห็นไหมครับก็เลยต้องตอบว่า
.6.97 ค่ะ
25.97 นะครับอันนี้คือคำตอบไม่ต้องประมาณนะลูกอันนี้คำตอบคือไม่ได้ประมาณนะครับ ถ้าไม่ได้ประมาณก็คือตอบ 25.97 เห็นไหมครับตั้งคูณเขาไม่ใส่จุดแต่พอดังนั้นปุ๊บมีจุดเนี่ยพอมีจุดปุ๊บคำตอบก็ต้องมี
มีจุดค่ะ
จุดด้วยนะครับนี่คือข้อสังเกตจากวิธีลัดนั่นเอง ต่อไปนะครับตัวอย่างที่2 8.5 คูณกับ 3.47 นะครับ 8.5 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
หนึ่งตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
1 ตำแหน่ง ในขณะที่ 3.47 เป็นทศนิยม
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งค่ะ
สองตำแหน่งค่ะ
2 ตำแหน่ง นะครับพอเปลี่ยนเป็นเศษส่วนปุ๊บก็คือเศษ 85 ส่วน
10 ค่ะ
10
ส่วน10นะคูณกับเศษ347ส่วน
100
100ค่ะ
100 เห็นไหมครับนักเรียนเห็นไหมนะการคูณเศษส่วนปกติต้องตัดทอนแต่ถ้าทำทศนิยมไม่ต้องไปตัดทอนนะครับ
100
เอาเศษคูณ
เศษคูณเศษ
เศษคูณ
เศษคูณเศษส่วนคูณ
ส่วน เศษส่วนคูณส่วนค่ะ
ส่วนคูณส่วน
ส่วนคูณส่วนนักเรียนเห็นไหมครับถ้าเอา85คูณกับ347ได้เท่าไหร่ครับ บอกครูครับตัวเลขเยอะเหลือเกินเอาเธอเรียนจากป .3 ป .4 มาแล้วเธอต้องคูณได้นะครับเอา85ไปคูณกับ347เธอต้องคูณได้ครับนะ มีบางคนบอกว่า ฝรั่งบอกว่า นักเรียนไทยไปเรียนเมืองนอกนะ ฝรั่งกดเครื่องคิดเลขคนไทยมัวนั่งคูณในเศษกระดาษฝรั่งหัวเราะใหญ่กูไม่เห็นเป็นเรื่องน่าขำตรง เท่าไหร่ลูก
29,495
ลองไปคูณดูนะครับได้ 29,495 10คูณ100ได้เท่าไหร่ครับ
1,000
พันค่ะ
10คูณ 100ได้ 1,000 เพิ่มศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหม100เพิ่มศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งก็เป็น 1,000 มีใครที่คูณไม่เป็นไหมครับ10คูณ100แล้วได้ 1,000 นะครับนะดังนั้นคำตอบข้อนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สามตำแหน่งค่ะ
3ตำแหน่งเห็นไหมครับส่วน 1,000 3ตำแหน่งคำตอบคือ
29.495
เก่งมากครับ 29.495 นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ 29.495 ต่อไปเชื่อมโยงความรู้โดยให้ลองการ ฝึกการประมาณค่าทศนิยมนะครับครูขออนุญาตสอบถามเป็นรายบุคคลนะครับ นิพาวดีครับได้ยินเสียงครูไหมครับ นิพาวดีได้ยินไหมลูก ชมพูนุชได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ชมพูนุชครับ 29.495 ถ้า1ตำแหน่งทศนิยม1ตำแหน่งตอบเท่าไหร่ครับ
29.5ค่ะ
เก่งมากครับ 29.5 นะก็คือจากจุด4ปัดขึ้นนะครับเป็นจุด5ต่อไปนะครับลองถามคนอื่นดู เจอแล้วภัทรนันท์ได้ยินเสียงครูไหมครับ
ครับ
ภัทรนันท์ 29.495 ถ้าตอบเป็น2ตำแหน่งได้เท่าไหร่ครับ ถ้าตอบเป็น2ตำแหน่งทศนิยม2ตำแหน่งคือ
29.50
ถูกต้องครับ 29.50 เห็นไหมครับนักเรียนจาก 29.49 ปัดขึ้นเป็น 50 ครับนะ โอเคนะครับถ้าเป็นวิธีลัดนะครับ วิธีลัดเอาอะไรคูณกับอะไรครับ ทุกคนครับถ้าเป็นวิธีลัดเอาอะไรคูณกับอะไรเอ่ย
เอา 345 คูณกับ 85
เอา 85 คูณกับ 840
ครับถูกต้อง เพราะว่ามันจะไม่ใส่จุดนะครับ
300
มันจะไม่ใส่จุดนะ นักเรียนครับเธอไม่ต้องเอา347ตั้งก็ได้ครับเอา85ตั้งก็ได้ แต่ว่าจะต้องเอา85คูณกับ347คูณกันกี่รอบครับทราบไหม คูณกันกี่ครั้ง
สาม
สาม
3ครั้งนะครับเริ่มจากเอา85คูณ7นะครับเสร็จแล้วก็เอา85คูณกับ40เสร็จแล้วก็เอา85คูณกับ300ใช่ไหมครับ จะเป็นแบบนี้ครับนักเรียนเห็นไหม595มาจาก85คูณ7 3,400มาจาก85คูณ40เห็นไหมครับคูณ40แล้วก็ 25,500 มาจาก85คูณกับ300ใช่ไหมครับต้องไปทบทวนนะครับเรื่องการคูณนะครับนะคูณปุ๊บได้ 29,495 เห็นไหมครับนักเรียนไปฝึกนะครับเรื่องคูณนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าตัวตั้งเป็น2หลักคูณกับ3หลักเนี่ยมันจะต้องได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับแล้วนำมารวมกันนะอันนี้ทบทวนเรื่องการคูณให้นะครับนะถ้าเป็นจำนวนนับคูณได้เท่านี้เห็นไหมครับจำนวนนับคูณได้เท่านี้แต่เธอโจทย์มันไม่ได้เป็นจำนวนนับโจทย์เป็นอะไรครับโจทย์เป็น
ทศนิยม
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 นะโจทย์เป็นทศนิยมครับเราจะตอบแบบนี้ไม่ได้เพราะนี่มันเป็นจำนวนนับ 8.5 คือส่วนเป็น
10
สิบค่ะ
10 3.47 ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนส่วนเป็น
ร้อยค่ะ
100ใช่ไหม100พอเวลาตัวส่วนมันคูณกันก็เป็น
1,000
1,000 เห็นไหมครับ 1,000 ตัวส่วนมันเป็น 1,000 สังเกตนะครับดังนั้นเราจะมาตอบเป็นจำนวนนับไม่ได้ต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สามตำแหน่งค่ะ
สามตำแหน่ง
3ตำแหน่งเพราะว่า10กับ100คูณกันแล้วมันได้ 1,000 นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเป็น 8.5 คูณกับ 3.47 มันต้องเป็น
495
29.495 เห็นไหมครับนักเรียน
95
495 นะครับถ้าใครที่เข้าใจวิธีลัดแล้วนะครับนักเรียนคูณแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ คูณแบบธรรมดาแบบนี้แล้วพอจะตอบ เธอก็เขียนเป็นทศนิยมว่าดังนั้นทศนิยมที่คูณกันได้ทศนิยมเท่าไหร่แต่เวลาตั้งคูณแค่ แบบ จำ จำนวนนับนะครับ ตั้งคูณนะครับห้ามไปใส่จุดเพราะว่าถ้าใครตั้งคูณแล้วใส่จุดเนี่ยมันจะมั่วทันทีนะจะรู้สึกว่ามั่วทันทีนะคูณแบบจำนวนนับแต่พอตอบตอนตอบโจทย์เป็นทศนิยมเธอก็ต้องตอบเป็นทศนิยมแบบเขานะครับ โอเคนะครับต่อไปตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะตัวอย่างที่3 12.62 คูณกับ 7.3 นะครับ 12.62 คือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่ง
สอง
2 ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่ง
ค่ะ
7.3 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
หนึ่งตำแหน่งค่ะ
1 ตำแหน่ง
ตำแหน่งค่ะ
นะดังนั้นตัวแรกก็คือเศษ 1,262 ส่วน
100ค่ะ
ร้อย
100นะครับคูณกับเศษ 73 ส่วน
10ค่ะ
10 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ้าว มาแล้วครับปัญหาร้ายก็คือต้องเอา 1,262 ไปคูณกับ
73ค่ะ
73ลองคูณดูสิครับบางคนบอกว่าเดี๋ยวต้องขอใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อยนะ calculator นะครับแปลว่าอะไร calculator
เครื่องคิดเลขฮะ
คิดเลขเก่งมากลูกเรียนภาษาอังกฤษกับครูโอไม่เสียแรงเลยนะที่เป็นลูกศิษย์ครูโอก็เนี่ยนะ calculator เครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ลูก
92,126
โอเคนะครับ 92,126 นักเรียนครับฝึกคูณไว้ให้คล่องๆนะครับบางที calculator ไม่ได้อยู่ข้างตัวเนี่ยเธอจะได้ไม่อายใครนะครับเขาจะได้อ๋อนี่คูณเลขเป็นเหมือนกันนะเนี่ยนะส่วนก็คือ100คูณ10ก็ได้เท่าไหร่ครับ
1,000 ค่ะ
1,000 ค่ะ
1,000นะครับ 1,000 ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ
สามตำแหน่งค่ะ
3ตำแหน่งนะครับ3ตำแหน่งดังนั้นคำตอบคือ
92.126
92 6ค่ะ
92.126 นะครับ ต่อไปนะครับลลนาได้ยินเสียงครูไหมครับลลนา ลลนาได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
จ้าลลนาครับ 92.126 ถ้าตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่งได้เท่าไหร่ครับ
92.1ค่ะ
ถูกต้องครับ 92.1 ปัดลงจะเป็นเลขเดิมนะครับ 92.1 นะครับเพราะว่า2มันปัดลงนะครับ ต่อไปครับขวัญนภาได้ยินเสียงคุณครูไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับขวัญนภาทำงานได้ดีมากนะลูกถ้าตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งได้เท่าไหร่ครับ
92.13
92.13 เก่งมากครับเพราะว่า12เนี่ยปัดขึ้นเพราะเลข6นะครับปัดขึ้นเพราะเลข6ก็จะเป็น13นะครับ อันนี้ธัญวรรณหนูต้องไปปรับปรุงนะลูกเรื่องการประมาณครูเป็นห่วงมากเพราะว่าครูดูธัญวรรณประมาณค่ามาจะผิดหลายรอบแล้วเลยครับพอเธอผิดหลายรอบส่งหลายรอบปุ๊บมันจะหนักเลยเห็นไหมครูต้องตรวจหลายครั้งมากขึ้นเพื่อนคนอื่นต้องทยอยรอตรวจตามทีหลังเพราะว่าเธอส่งเข้ามาครูก็จะต้องเช็คของคนที่แก้ดังนั้นพยายามอย่าแก้หลายๆครั้งนะครับ เอานะครับวิธีลัดนะครับวิธีลัดคือเอา 1,262 คูณกับ
73ค่ะ
73นะครับตั้งคูณนักเรียนเขาเรียกว่าเอาความรู้เก่ามาเล่าใหม่นั่นเองเอาความรู้ป .3 ป .4 มาตั้งคูณนักเรียนครับคูณกันกี่ครั้งครับเนี่ย
สอง
3
2ครั้งนะครับ เอาครั้งแรกเอา 1,262 คูณ 3 ก่อน พอครั้งที่2ก็เอา 1,262 คูณกับ70นะครับคูณกับ70ก็จะเป็น2ครั้งแบบนี้ แล้วก็บวกกัน เห็นไหมครับนักเรียนทำแบบนี้ครับนักเรียนทำแบบนี้ต้องตั้งตัวเลขให้ตรงกันอย่าไปจุดครับนักเรียนถ้าใครจุดเวลาคำนวณแบบจำนวนนับถ้าจุดข้างบนนี้แสดงว่าเดี๋ยวมั่วจนได้ ดูนะครับ 12.62 ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวส่วนเป็น
100
100นะครับ 7.3 ตัวส่วนเป็น
10
10นะครับ เธอต้องดูว่าเวลาเขียนเป็นเศษส่วนตัวส่วนมันเป็นเท่าไหร่ซึ่งเราต้องเอาตัวส่วนมาทำไมกันครับเอาตัวส่วนมา
คูณ
คูณกันพอคูณกันปุ๊บเราก็เลยรู้เลยว่าตัวส่วนเป็น 1,000 ใช่ไหมครับถ้าตัวส่วนเป็น
1,000
1,000 แสดงว่า ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ต้องตอบเป็นกี่ตำแหน่งครับ
สามตำแหน่ง
สาม
3ตำแหน่ง3ตำแหน่งเห็นไหมครับ พอดังนั้นเธอสังเกตไหมครับตอนแสดงวิธีทำไม่มีจุดทศนิยมนะครับแต่พอตอบต้องเขียนเป็นจุด
จุดทศนิยม
ครับต้องเขียนเป็นจุดทศนิยมนะครับแต่ว่าตอนตั้งคูณเนี่ยเธอก็คูณเหมือนตอนเรียนป .4 ป .5 นะครับแบบจำนวนนับแต่พอตอบปุ๊บต้องเน้นว่ามีจุดทศนิยมนั่นเอง ก็จะได้คำตอบคือ 92.126 นะครับ โอเคครับนักเรียนตอนนี้ สรุปความรู้นะครับ สองวิธีที่ควรใช้1ใช้ความสัมพันธ์ของ
ส่วน
ทศนิยม
นะครับคือวิธีทางซ้ายมือนั่นเองนะ วิธีที่2คือวิธี
วิธีลัดค่ะ
ลัดค่ะ
ครับ ใครที่สามารถทำวิธีลัดได้ถ้ามั่นใจนะครับต้องมั่นใจนะคือทำนะครับนักเรียนตั้งเลขให้ตรงกันนะครับแล้วก็ตอบนะครับใช้วิธีลัดได้นะครับวันนี้อนุญาตให้ใช้นะขอให้แม่นยำเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับการคูณทศนิยมข้อสังเกตดังนี้เธอสังเกตไหมครับ1ตำแหน่งคูณ1ตำแหน่งได้
สองตำแหน่งค่ะ
สองตำ
ดูโจทย์ก็รู้แล้วว่าข้อนี้ตอบกี่ตำแหน่งใช่ไหม ถ้าเกิด1ตำแหน่งคูณกับ2ตำแหน่งผลลัพธ์เป็น
สามตำแหน่ง
สามตำแหน่ง
เห็นไหมครับนี่คือวิธีการสังเกตเวลานำไปใช้กับวิธีลัดคือสังเกตตรงนี้ก็รู้แล้วนะครับ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะครับข้อ5ถึงข้ออะไรครับ
ข้อห้าถึงข้อแปด
แปดค่ะ
ข้อ5ถึงข้อ8นะครับดูนะครับเป็นแบบฝึกหัดพิเศษนะครับมันจะไม่มีในหนังสือเรียนนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดเพราะว่า ในหนังสือเรียนเนี่ยมันข้ามไปเลยเหมือนกับว่าเธอรู้แล้วทั้งที่ความจริงแล้วบางคนก็คือลืมไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำแค่4ข้อเท่านั้น แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนักเรียนเรามาพบกัน ในชั่วโมงที่เท่าไหร่เอ่ยครับวันพฤหัส
หกค่ะ
หก
ชั่วโมงที่6นะลูกถ้าเกิดใครคิดว่ากลัวว่าคุณครูจะลืมนะครับเธอก็ จะให้บอกไงล่ะเธอก็ทักในไลน์ใหญ่เลยในไลน์คณิตว่าครูครับเรียนไหมครับชั่วโมง6 <laughs>